สองตัวนี้ครับเขารักกันมากเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โหงับผมเลยนะครับ อาจารย์ โอ้โหเลือดเลือดเริ่มไหลเลยนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะงับปั๊บเลือดไหลเลยนะฮะ โอ้ โดนแล้วเข้าให้แล้วครับ นิดเดียวครับไม่เป็นไรครับนะฮะ เอาละครับสำหรับสองงูเล็กนี้ครับ ตัวหนึ่ง เราจะเรียกเขาว่างูทางมะพร้าวนะครับ ตัวนี้นะฮะเราจะเรียกเขาว่างูทางมะพร้าวครับ แต่ว่าอีกตัวนี้ครับ เราจะเรียกเขาว่างูสิงนะครับนะฮะสองงูนี้ครับเขามีประโยชน์อย่างมากเลยครับเขาช่วยสร้างความสมดุลทางธรรมชาติให้เราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวอยากจะแนะนำครับงูสายพันธุ์นี้ครับนะฮะเขาเป็นงูที่มีขนาดใหญ่ครับ เป็นอันดับสามของโลกเลยทีเดียวนะครับ งูชนิดนี้เราจะเรียกเขาว่างูหลามนะครับนะฮะเป็นงูไม่มีพิษครับ แต่ว่าอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ เพราะว่าลำตัวเขาแข็งแรงครับ ฟันของเขาใช้จับเหยื่อครับ แต่เวลาฆ่าเหยื่อครับ เขาจะรัดใช้ร่างกายอันแข็งแรงของเขานั้นรัดนั่นเป็นทีเดียวทำให้เหยื่อนั้นเสียชีวิตนะเอ้าออกมาอีกตัวครับนี่ฮะสองตัวใหญ่นะฮะอันนี้เป็นอันดับสองของโลกเลยทีเดียวครับ อันนี้มีนิสัยค่อนข้างที่จะดุร้ายนิดนึงอันตัวนี้เราจะเรียกเขาว่างูเหลือมนะฮะงูเหลือมเขามีฟันอันแหลมคมครับ แล้วก็ฉกกัดได้รวดเร็วมากทีเดียวนะครับนะฮะ ใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าเขา ใหญ่ๆแบบนี้ แต่การโจมตีเหยื่อครับรวดเร็วมากทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูครับค่อยมาดูกันครับ ว่าการโจมตีเหยื่อของเขาครับ จะน่ากลัวขนาดไหนครับ อันนี้เราจะเรียกเขาว่างูเหลือมนะครับเอาละครับ ทีนี้สองโอ้โหออกมาสองตัวเลยครับโอ้โห อันนี้เราจะเรียกเขาว่างูเห่าครับ เป็นงูมีพิษนะครับ เป็นอยู่ในครับกลุ่มมีพิษรุนแรงนะครับ
นอนแผ่แม่เบี้ย
อันนี้เขาจะมีพิษ
ตายเลย
รุนแรงต่อระบบประสาทนะครับ เมื่อเราโดนฉกโดนกัดครับ เขาจะทำให้ประสาทกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของเรานะฮะหยุดทำงานแล้วก็เสียชีวิตนะครับ เอาละครับ เย็บเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เวลาเขาข่มขู่ศัตรูแต่ว่าเวลาเขาฉกครับได้น่าดูเลยทีเดียว แต่ว่าพิษของเขารุนแรงขนาดนั้นครับ เขาไม่สามารถครับเป็นเบอร์หนึ่งได้นะครับ เพราะว่าเรายังมีเบอร์หนึ่งครับไอเหยื่อที่โดนกัดนั้นเสียชีวิตได้เร็วนะครับ เพราะว่าปริมาณพิษของเขาเยอะนั่นเอง แล้วก็การกัดก็แตกต่างจากเอากันออกไปกับกับงูเห่านะครับ เพราะว่าตัวนี้กัดปุ๊บเขาจะล็อกกรามของเขาทันที ไม่เหมือนงูเห่าครับ งูเห่ากัดปุ๊บปล่อยปล่อยเหยื่อไป แต่ว่างูจงอางกัดปุ๊บเขาจะล็อกกรามของเขาทันทีครับ บางท่านอาจจะเคยเห็นนะฮะ ในข่าวนะเมื่อหลายปีมาแล้วครับ กัดผู้หญิงที่อยู่ป่าสำรถที่จังหวัดระยองนะฮะท่านอาจจะเคยได้ยินข่าวนะฮะนั่นแหละครับ งูจงอางกัดครับ เขาจะล็อกกรามของเขานะฮะเราต้องงัดปากออกทีเดียวนะครับ ถึงจะ รอดพ้นจากพิษเขาได้นะครับ เพราะว่าปล่อยให้เขางับอยู่งั้น เขาจะเน้นพิษเข้าสู่เหยื่อเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเหยื่อเสียชีวิตนั่นเองนะครับสำหรับงูจงอางเป็นงูอันตรายเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ต้องระวังนะฮะท่านจะเจอที่ป่าเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ให้ยืนอยู่นิ่งๆครับ ท่านจะปลอดภัย แต่ว่านะฮะท่านไม่ต้องไปฆ่าเขาครับ เราเรายืนนิ่งๆ เดี๋ยวเขาก็หลบเราไปเองนะครับ ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะอย่าวิ่งหรือว่าอย่าไปสู้กับเขานะครับ จะเกิดอันตรายนั่นเองนะครับ เพราะว่างูจงอางนั้นเคลื่อนไหวได้รวดเร็วมากเลยทีเดียวอ้าวครับออกมาตกใจเลยครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูครับการโจมตีเหยื่อของงูแต่ละชนิดกันดีกว่านะฮะนะฮะเมื่อรู้จักงูกันแล้วครับนะฮะเรามารู้จักครับการโจมตีเหยื่อของเขาครับ เอาละครับ ในช่วงแรกๆนี้ครับผม